ผีในห้องขัง ทำตัวดีๆหน่อยนะพวกมึง อย่าเสือกห้าวก่อเรื่องที่นี่ ไม่อย่างนั้นมึงจะไม่มีโอกาสได้กลับออกไปอีก ผู้กองสมพงษ์บอกกับไอ้สอนขณะมาส่งตัวมันที่เรือนจำกลาง คดีฆ่าคนตายที่มันก่อโดยไม่ตั้งใจ ยังผลให้มันต้องรับโทษทัณฑ์เกือบสิบปี แม้มันจะพยายามต่อสู้ปกป้องตัวเอง โดยบอกว่ามันเป็นอุบัติเหตุ ปืนที่อยู่ในมือของมันในวันเกิดเหตุลั่นออกไปได้เองดังมีชีวิต ทั้งที่มันไม่ได้ขึ้นนก แต่ไม่มีใครเชื่อ ก็แน่ละ มันจะเป็นไปได้ยังไง ปืนเมื่ออยู่ในมือใคร มันจะลั่นออกไปโดยที่ผู้ถือไม่ต้องการ เป็นไปได้หรือ พระ พระผู้กอง ผู้กองช่วยผมหน่อยไม่ได้หรือ ผมบอกแล้วไง ผมไม่ได้เป็นคนยิง ปืนมันลั่นไปเอง ใจเย็นๆก่อนนะไอ้สอน อย่าเพิ่งโวยวายอะไรตอนนี้เลย มึงก็รู้ว่ากูก็พยายามช่วยมึงเต็มที่ แต่ศาลท่านตัดสินมาแบบนี้ แล้วทั้งพยานหลักฐานยังมัดตัวมึงซะแน่น เอานา กูจะพยายามหาทางช่วย ตอนนี้มึงก็อยู่ที่นี่ไปก่อน ไอ้สอนได้แต่ตีหน้าเศร้า เดินเข้าสู่เขตกักขังอย่างหมดอาลัยตายอยาก เพราะความมึนเมาจากเหล้าที่กินกันเป็นประจำ ยังผลให้มันและเพื่อนทำอะไรหำๆ อย่างเอาปืนออกมาอวด ความจริงปืนกระบอกนั้นไม่ใช่ของมันด้วยซ้ำ ตอนนั้นไม่รู้เกิดอะไรขึ้น เพื่อนของมันจู่ๆก็ยื่นปืนให้ มันตรวจดูแน่แล้วว่าปืนอยู่ในสภาพไม่พร้อมยิง นกถูกลดลงสนิท แต่พอมันจับปืนเท่านั้น มันก็ลั่นเปียง ส่งกระสุนจ่อเข้ากลางหน้าอกเพื่อนจนล้มหงาย คนที่เห็นเหตุการณ์ซึ่งก็คือเพื่อนคนอื่นๆ ได้แต่ตกตะลึงพรึงเพริด ที่สุดเรื่องราวก็จบลง โดยมันต้องมาติดคุกอยู่อย่างนี้ สังคมหลังกำแพงไม่เป็นที่ปรารถนาของใคร เรื่องนี้เป็นที่รู้ๆกันอยู่ นักโทษหน้าใหม่อย่างไอ้สอนย่อมเป็นที่จับตามอง มันเดินคอตกหัวหด หลังจากเสร็จสิ้นการรายงานตัว มันก็รับเอาผ้าห่มสามผืน แล้วตามเจ้าหน้าที่ไปยังห้องขังรวมที่มันต้องใช้ชีวิตอยู่ จนกว่าจะพ้นโทษ กิจกรรมทุกอย่างผ่านพ้นไปตามกำหนด กินข้าว อาบน้ำ นับยอด ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมอะไร ไอ้สอนก็ทำมันอย่างคนไร้วิญญาณ ใจหวนคิดถึงแต่วันๆที่มันยังเป็นอิสระ หากย้อนกลับไปได้ มันจะไม่ออกไปดื่มสังสรรค์กับเพื่อนในคืนนั้น หากเป็นไปได้ มันจะเลือกอยู่บ้านดูละครกับแม่ หากเป็นไปได้มันจะเลือกไม่คบค้ากับเพื่อนเหล่านั้นที่ล้วนเป็นพวกขี้ยา ตัวมันเป็นคนไม่เสพจึงกลายเป็นหมารับใช้ตำรวจคอยสืบข้อมูลแหล่งค้ายารายใหญ่และย่อยป้อนให้แก่ตำรวจทั้งหลายแต่สุดท้ายกลับไม่มีใครช่วยมันได้เลยแม้แต่ผู้กองสมพงษ์ที่มันทำงานให้ มันนอนลืมตาโพลงมองความสลัวรางของเพดานสีขาวน้ำใสๆไหลออกจากตาคิดถึงแม่คิดถึงกับข้าวอร่อยๆคิดถึงที่นอนนุ่มๆอบอวลไปด้วยกลิ่นน้ำยาปรับผ้านุ่มหอมๆแล้วแม่จะเอาไปซักให้ทุกอาทิตย์ ไงนอนไม่หลับละสิ เสียงหนึ่งเอ่ยทักขึ้นไอ้สอนมองไปยังทิศทางของเสียงก็ต้องสะดุ้งดีดตัวผวาเท่าที่จำได้เขานอนริมสุดของบรรดานักโทษนับสิบในห้องขังแล้วเหตุใดที่ว่างระหว่างเขาและผนังถึงมีนักโทษคนหนึ่งนั่งชันเขาหลังพิงกำแพงมองมันอยู่ได้เล่า <laughs> ตกใจไรกูก็เป็นนักโทษคดีฆ่าคนตายเหมือนมึงนั่นแหละ และอีกอย่างที่เราเหมือนกันคือความรู้สึกที่มีต่อค่ำคืนนี้มันช่างยาวนานราวกับไร้จุดสิ้นสุด เมื่อเห็นว่าไอ้สอนยังมองนิ่งด้วยอาการไม่ไว้ใจ นักโทษคนนั้นก็ยิ้มและแค่นหัวเราะออกมาทีหนึ่ง <laughs> กูชื่อนุ มึงล่ะชื่ออะไร สะสอนผมชื่อสอน อ๋อไอ้สอนสินะ นักโทษที่ชื่อนุคนนั้นพยักหน้าเนิบ ไหนไหนมึงก็นอนไม่หลับแล้วนะไอ้สอนกูมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง ละละเรื่องอะไร มึงรู้เปล่าว่าไอ้ห้องบ้านี่นะมันมีผี นักโทษชายที่ชื่อหนูเปิดปากเริ่มเล่าโดยไม่รอให้ไอ้สอนตอบตกลงหรือปฏิเสธ เขาเล่าว่า มีนักโทษคนหนึ่งต้องคดีฆ่าคนตายโดยเจตนา แน่ละเขาตั้งใจฆ่าเหยื่อของเขาเพราะจับได้ว่าเมียตัวเองมีชู้และไอ้ชู้รักที่ว่าก็เป็นหัวหน้างานของตัวเขานั่นแหละ พอเขายิงสองคนนั้นตายก็หอบสังขารหนีหมายจับไปอยู่ยังที่ห่างไกลบวชอยู่ที่นั่นได้เป็นเดือนโดยไม่มีใครรู้ จนกระทั่งวันหนึ่งเวรกรรมตามทันผีเมียกับชู้รักตามหาเขาจนเจอพวกมันหลอกหลอนและพยายามจะเอาชีวิตเขา เดชะบุญว่าเจ้าอาวาสท่านเป็นผู้ทรงภูมิทั้งในเรื่องหลักธรรมและมนต์คาถา ท่านสามารถเจรจาขอให้ผีผิดบาปทั้งสองตนนั้นถอยออกไปได้สำเร็จและเกลี้ยกล่อมพระหนุ่มผู้บวชเพราะหนีคดีให้สึกเข้ามอบตัวได้เช่นกันนั่นเองเขาถึงได้ชดใช้กรรมที่กระทำมาเพราะโทสะในคุกแห่งนี้ เดี๋ยวก่อนนะ แล้วมันเกี่ยวกับผีในห้องขังนี้ยังไง ก็เรื่องที่เล่ามันจบตรงที่เข้าคุกแล้วไม่ใช่หรือ ไอ้สอนที่ไม่รู้ว่าตั้งใจฟังตั้งแต่เมื่อไหร่เอ่ยถามขึ้น ไม่หรอก มันเกี่ยวโดยตรงเลยละ เพราะนักโทษคนนั้นชดใช้กรรมที่นี่ด้วยการถูกจองจำจนกว่าจะสิ้นอายุขัย เขาตายที่นี่ ไอ้สอนถึงกับสะอึกเมื่อได้ยินแบบนั้น เพียงแค่รูปแบบประโยคก็ชวนให้อึดอัดใจหายจนหายใจไม่ทั่วท้องแล้ว นี่น้ำเสียงของนักโทษชื่อนุอย่างเย็นยะเยือก จังหวะการพูดที่กระแทกเสียงปลายห้วนๆนั้น บีบคั้นจนไอ้สอนหวาดผวา ตลอดหลายเดือนที่นักโทษคนนั้นถูกกักขัง เขาไม่เคยนอนหลับได้เลย ในทุกๆวันทันทีที่แสงตะวันหายรับจากขอบฟ้า เงาร่างของผีสองตนจะปรากฏตรงหน้า มันคือผีของอดีตเมียรักและชายชู้ที่ถูกเขาฆ่าตาย ผีสองตนนั้นจะมายืนจ้องหน้า ไม่ว่าเขาจะทำอะไร จะนั่งจะนอน เข้าห้องน้ำ ร้องไห้ พวกมันจะไม่ยอมไปไหน ต่อให้เขาปิดเปลือกตา เพื่อหนีจากความน่าสะพรึงกลัวตรงหน้า ผีทั้งสองตนก็จะมานั่งกระซิบถามข้างหูเสียงเย็นเยือก มึงฆ่ากูทำไม มึงฆ่ากูทำไม อย่างเช่นตอนหนึ่ง ขณะที่นักโทษคนนั้นนั่งประนมมือหลับตา สวดมนต์แผ่เมตตา ตามคำแนะนำของเพื่อนนักโทษคนอื่นๆ สวดยังไม่จบ ผีสองตนนั้นก็เอ่ยขึ้นจากข้างหน้า ซึ่งเป็นผนังหนาของห้องขัง กูไม่เอา บุญกุศลอะไรก็ตามกูไม่เอา กูจะเอาชีวิตมึง เขาหวีดร้องลั่นเพราะสุดจะอดกลั้นกับทุกอย่างที่ต้องผ่านพบ วันหนึ่งได้นอนไม่กี่ชั่วโมง ต้องแอบเอาเวลาที่ทางเรือนจำไม่ทำงาน ซุกหัวยังที่ใดที่หนึ่ง ไม่อย่างนั้นร่างกายจะบอบช้ำจนทนไม่ไหว แต่พอตกกลางคืนเมื่อไหร่ ผีสองตนนั้นจะมาหา บางคืนเดินวนเวียนรอบตัวเขาที่นอนคุดคู้ตัวสั่นสะอื้นไห้ บางคืนมานั่งทับบนหน้าอกจนหายใจไม่ออก จวนเจียนจะหมดลม มันก็ปล่อย เพื่อนนักโทษคนอื่นเรียกเขาว่า ไอ้บ้า บางคนเกิดหวาดกลัวไปตามเขา เพราะในทุกๆคืน เขาจะชี้มือไปยังมุมนั้นมุมนี้บ้าง ร้องโวยวายว่าอย่าทำกูบ้าง ร้องไห้ขอร้องให้ฆ่าตัวเองบ้าง แต่เจ้าหน้าที่กลับไม่ยอมย้ายเขาไปที่อื่น ปล่อยให้อยู่ร่วมกับผู้ต้องขังคนอื่นแบบนั้น วันหนึ่งเขาร้องขอกระดาษและปากกากับผู้คุม ด้วยความที่นอกจากเอะอะโวยวายแล้ว เขาไม่เคยทำความเดือดร้อนใดๆให้นักโทษคนอื่น ผู้คุมจึงเห็นใจให้กระดาษกับปากกาแก่เขา เพราะคิดว่าเขาคงต้องการระบายอะไรบางอย่างที่คับแน่นอยู่ในอก ไม่ก็ต้องการเขียนจดหมายหาใครสักคน แต่แล้วหลังจากนั้นไม่ถึงอาทิตย์ เขาก็ผูกคอตาย เขาฉีกผ้าห่มตัวเองออกเป็นเชือกเส้นเล็กๆ ผูกมันเข้ากับลูกกรงซี่บนสุด แล้วคล้องตัวเองเข้ากับบ่วง ฆ่าตัวตายโดยกำจดหมายฉบับหนึ่งไว้ในมือ การกระทำของเขาไม่มีนักโทษหรือผู้คุมคนไหนรู้เลยสักคนเดียว มันทรมาน ตอนเป็นคนก็นอกใจกู พากันทำเรื่องระยำ ทั้งที่กูดีกับพวกมันทุกอย่าง การตายของมันจะโทษกูก็ไม่ได้ หญิงร้ายชายชั่ว มันก็สมควรรับกรรมแบบนั้นแล้ว มันสมควรตายแล้ว นักโทษที่ชื่อหนูคำรามออกมาเสียงเฮียม เขาตัวสั่นระริก กำหมัดแน่นด้วยความโกรธ น้ำตาที่ไหลออกมานั้นแดงฉานเป็นเลือดสดๆ มึงรู้ไหม พวกมันตายแล้วยังมาหลอกหลอนกูอีก ไม่ให้กูได้หลับได้นอน แผ่เมตตาให้ก็ไม่เอา จะฆ่ากูให้ตายก็ไม่ยอมทำ ทรมานกูอยู่อย่างนั้นจนกูทนไม่ไหว ต้องฆ่าตัวตายเอง ว่าแล้วนักโทษคนนั้นก็ลุกขึ้นเดินไปยังลูกกรงหน้าห้องขัง โดยมีเชือกที่ทำจากผ้าห่ม ซึ่งไม่รู้ถือไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ เขาปีนป่ายก่อลูกกรงขึ้นไปจนเกือบสุดเพดาน ด้วยความรวดเร็วและชำนาญ ดังไม่ใช่ฝีมือมนุษย์ จัดการของเชือกผ้าห่มผูกเป็นปมจนแน่นอย่างรวดเร็วอีกเช่นกัน ก่อนจะโหนตัว โดยใช้เพียงขาก่อลูกกรง ปล่อยมือทั้งสองข้างเป็นอิสระเหมือนนักกายกรรม ทำไปเชือกอีกด้านเป็นบ่วง คล้องมันเข้ากับคอตัวเองแล้วกระโดดลงมา เสียงลั่นดังกึก เมื่อน้ำหนักตัวของคนโตๆรั้งเชือกจนตึง แขนทั้งสองข้างปัดป่ายไปมา พยายามจับคว้าลูกกรงเหล็กเพื่อยื้อชีวิต แต่เป็นเพราะเขาหันหลังให้จึงไม่สามารถทำได้ เสียงอ๊อก อ๊อก ครอก ของคนกำลังขาดอากาศหายใจ ก้องสะท้อนไปกับห้องขังยามดึก ไอ้สอนเหลียวมองรอบกาย ไม่มีนักโทษคนไหนเลยที่จะรู้เรื่อง ผู้คนนอนนิ่งไม่รู้สึกรู้สาใดๆ จู่ๆนักโทษที่กำลังจะขาดใจตาย ก็เอ่ยขึ้นเสียงเย็น กลั้วหัวเราะ กูไปก่อนนะสอน พรุ่งนี้จะมาหาใหม่ <laughs> ภาพสุดท้ายก่อนทุกอย่างจะดับวูบคือศีรษะของนักโทษคนนั้น ตกพับห้อย ลิ้นจุกปากตาถลน แล้วระเบิดเสียงหัวเราะดังก้องด้วยความสะใจ รุ่งเช้าไอ้สอนตื่นขึ้นด้วยอาการสลึมสลือ มันลืมเลือนเรื่องทุกอย่างไปจนหมดสิ้น จนกระทั่ง คืนนี้เจอกันนะ ไอ้สอน <laughs> เรื่องราวก็มีเท่านี้ครับ ผีในห้องขัง ขอบพระคุณครับ
และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงไปเพียงเท่านี้ครับ หวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านจะชอบกันนะครับ ผิดเพี้ยนไปแต่อย่างใด แอดมินก็ขอกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย ร่วมสนุกได้โดยการคอมเมนต์ใต้คลิปเช่นเคย หวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านจะหลอนไปกับพวกเราในค่ำคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ